สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เปิดวัวเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องครับ บรามันลูกผสมนะครับเอาตัวนี้ไปพี่น้องเอาไปได้กินน่องครับพี่น้องครับกำหนดคลอดนะครับมืออื่นมือฮื้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูกำหนดนะครับให้ถูกต้องนะครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดนะครับพี่น้องครับวันที่ 17 ถึง 27 กันยายน 63 ครับพี่น้องครับ วันที่ผสมวันที่ 8 นะครับธันวา62 ครับพี่น้องครับตัวนี้ผสมเจ้า CY096 ครับพี่น้องครับน้ำเชื้อที่ได้รับมาตรฐานนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาแห้งในช่วงนี้ครับเพียงแต่ว่า อันนี้ไม่มีหลอดนะครับพี่น้องครับบอกตามความเป็นจริงครับพี่น้องครับไม่มีหลอดนะครับแต่มีใบในการผสมนะครับตัวนี้เป็นวัวบรามันลูกผสมครับพี่น้องครับ ตัวนี้สีแดงดีครับพี่น้องครับกกหางไงลำโตใส่ได้ครับกล้ามเนื้อถือว่าดีนะครับพี่น้องครับแข้งขากะ สำหรับทำแม่บล็อกนะครับพื้นๆผมว่าใส่ได้พอสมควรครับเป็นวัวเครื่องโบ๊ทครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นวัวเครื่องโบ๊ทกกหางไงดีครับพี่น้องครับใส่ได้พอสมควรนะครับ หางเป็นพวงนะครับเหมือนหางม้าครับพี่น้องครับลักษณะท่าทางดีโล้นแต่กำเนิดนะครับพี่น้องครับโล้นกำเนิดนะครับตัวนี้ผมว่าเชื่องพอสมควรนะครับพี่น้องครับถ้ามีคนถือกองให้แล้วผมจะลูบให้เบิ่งวัวตัวนี้มี4เต้านมครับพี่น้องครับแข้งขาดีนะครับไม่มีขาทกนะครับไม่มีขาถอนครับพี่น้องครับ ตัวนี้บริการรับส่งทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับนายต้นกล้านะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับสูงประมาณ เดี๋ยวผมเช็คให้จักหน่อยนะครับ100นะครับ130 30 140ได้ครับพี่น้องครับแล้วเล่านี้ครับพี่น้องครับ แข้งขาดีครับพี่น้องครับแข้งขาดีสีจัดจานดีพอสมควรนะครับหัวโล้นแต่กำเนิดนะครับตามกรรมพันธุ์ครับพี่น้องครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ 0644867066 นะครับพี่น้องครับ ลำโตใส่ได้นะครับผมว่ายาวพอสมควรนะครับหุ่นลักษณะดีนะครับสำหรับทำแม่บล็อกได้เลยนะครับ พี่น้องบ่มั่นใจหรือว่าอยากทำวัว F1 F2 นะครับแนะนำนะครับพี่น้องครับให้ลูกเพิ่นออกซะก่อนนะครับรอมืออื่นมือฮื้อก็ออกแล้วนะครับพี่น้องครับเอาพ่อดีๆเข้าไปนะครับตอนนี้ มาหลายนะครับพอเรื่องพ่อพันธุ์นะครับ ลูกออกมาจดตี F1 นะครับแต่ว่าตัวนี้ตีไม่ได้บอกพี่น้องตามตรงนะครับเพราะว่าไม่มีหลอดนะครับถึงจดเป็น F1 ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ ลักษณะดีครับพี่น้องครับลักษณะดีนะครับ วัวถามวัวขาทกเนี่ยยางถอยหลังนะพี่น้องจะหูนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ กกหางใหญ่ดีนะครับรู้สึกว่าจิ้มเขาน่ะจะโยนลงแน่แล้วไก่คอดครับพี่น้องครับไก่คอดนะครับกำหนดคลอดนะครับกำหนดคลอดวันที่17นะครับถึง27นะครับกันยายนเฮ้าเนี่ยครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสวยงามครับพอสมควรครับพี่น้องครับโล้นแต่กำเนิดนะครับพี่น้องครับ ปากใส่ได้ครับพี่น้องครับปากใส่ได้ผมว่าน่าจะกินหญ้าเก่งนะครับประมาณนี้นะครับลึงใช้ได้นะครับพี่น้องครับมีซีต่อนมนะครับบ่มีติงนะครับพี่น้องครับกกขากะใส่ได้นะครับ ในเกณฑ์ของเขานะครับพี่น้องครับสมน้ำสมเนื้อนะครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับสนอกสนใจโทรมาสอบถามครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับพี่น้องครับ เชื่องดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้เชื่องนะครับ รับประกันว่าเชื่องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเป็นปกนะครับ พี่น้องครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรนะครับ รายละเอียดไม่เยอะนะครับ พี่น้องครับ รายละเอียดไม่เยอะนะครับ ขายตามน้ำตามเนื้อนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องลูกค้าทาง บ่ว่าสิเป็นทางร้อยเอ็ดนะครับ สารคามโทรมานะครับ พี่น้องครับ วัวตัว 89,000 ตัวนั้น 98,000 นะครับ ไม่ทันนะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามช่องยูทูบใหม่นะครับ ของนายต้นกล้านะครับ ขอบพระคุณ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับ อำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ